สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kratik นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆมา UNBOXING ครับแกะกล่องนี่นะครับ นี่ก็คือนาฬิกา Suunto 5 Peak นะครับหรือว่า Suunto 5 Peak เนาะเดี๋ยววันนี้จะพามา UNBOXING กันโดย นี่ให้ดู นี่นะครับผมจะแกะให้ดูทุกสีเลยนะเผื่อว่าใครที่กำลังแบบว่าเฮ้ยสนใจว่าแบบจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยากรู้ว่าสีไหนหน้าตาประมาณไหนสีไหนสวยนะ วันนี้ผมแกะให้ดูทุกสีเลยนะครับผมยังไงก็ต้อง ขอบคุณทาง Suunto เลยนะครับที่แบบว่าส่งมาให้ผมได้แบบลอง UNBOXing นะทุกสีนะถึงแม้ว่าผมจะบ่นบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เขาก็ส่งมาให้ตลอดนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเน้นดูนะว่าแต่ละสีมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ preview คร่าวๆนะดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่ารีวิวเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้อีกทีนึงแล้วกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มานะเดี๋ยวมาแกะพร้อมเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไป ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ลุยเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราแกะไปทีละสีเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนทีละสีนะครับ อันนี้คือสี Rich Sand นะครับ Rich Sand นี่ก็คือตอนแรกเนี่ย ถ้าซื้อมันจะซีลมาแบบนี้เนาะอ่ะแกะเลย ไม่ต้องเว้นเวอร์เยอะลุยนี่ สดๆนะครับ ปึ๊บ นี่ไป เดี๋ยวดูซิว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ตรงนี้ฟีเจอร์เขานะครับก็คือ Intelligent Battery Mode นะครับ ก็คือสามารถปรับโหมดต่างๆ ได้ โหมดแบตต่างๆ ให้แบบประหยัดกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในระหว่างกิจกรรมก็ปรับได้นะ สมมติว่าใกล้แบตใกล้หมดปุ๊บ เราเปลี่ยนจาก 20 ชั่วโมงเป็น 100 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยได้นะครับผม แล้วก็มี over 80 Sport Mode นะครับ ก็คือ มีกีฬากว่า 80 ชนิดนะครับ มากกว่า 80 ชนิด Sleep and Activity Tracking นะครับ ก็คือจับการนอนนะครับ จับการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน เช่น นับก้าว นับ ขั้นบันไดที่เดิน นอน แคลอรี่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ละวันอ่ะ ทั่วไปเนาะ แล้วก็ Music Control นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเฟิร์มแวร์ใหม่แล้วนะครับ ที่ มี Music Control นะ สามารถที่จะควบคุมเพลงนะครับ ผ่านข้อมือได้เลยเนาะ ผ่านนาฬิกาได้เลย แล้วก็ Stress and Recovery นะครับ ก็คือ มีการวัดนะ วัดความเครียดต่างๆนะ แล้วก็ว่าเราพักพอไหม Recovery อีกกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้เนาะ GPS Navigation นะครับ ตัวนี้ก็ปกตินะก็มันเป็นนาฬิกา GPS นะ มี GPS ในตัวนะครับผม แล้วก็ Over the Air Update นะครับ ก็คือสามารถอัปเดตโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย ถ้าเป็นSuunto 5 หรือ Suunto 5 รุ่นเดิมเนี่ยนะครับ ต้องเสียบสายเนาะ อันนี้จะเป็นเหมือน 9 Peak แล้วนะ 5 Peak เนี่ยก็คือไม่ต้องใช้สาย สามารถที่จะ อัปเดตได้เลยนะครับผมผ่านมือถือเนาะ แล้วก็กันน้ำ 30 เมตรนะครับผม อ่ะ แกะเลยนะครับ ก็จะมีซีลแบบนี้เล็กๆ เห็นปะ นะ เป็นพลาสติกแบบนี้แกะสวยๆ โอ้ยตายแล้ว นี่นะครับ สองข้างเนาะเนี่ยมีสองข้าง ผมก็จะดันออกมาเลย ว้าวโอ้ เดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ ผมก็จะเป็นกล่องแบบเนี้ยนะขาวๆเรียบๆแล้วก็ คือเรียบหรูนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะครับผม แล้วก็ แนวแบบรักโลกอะไรเงี้ยนะก็คือไม่พยายามลดการใช้พลาสติกนะครับ ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวดูให้ดูชัดๆเนี่ยก็จะมีแบบนี้ มันก็จะดึงมา โอ้ยยังรออ่ะนี่นะครับหน้าตาแกะเลย มีอะไรบ้าง มีนาฬิกานะครับมาอย่างนี้นี่ก็เป็นกระดาษนี่มีสายชาร์จข้างในนี้ เดี๋ยวขอทีละอย่างนะเอาดูคู่มือก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะ มีแค่นี้นะครับให้ดูเอฟนี่ แล้วก็ Design for Adventure นี้ก็เป็นคู่มือเนาะ คู่มือที่พวกเราเนี่ย ไม่อ่านกันอยู่แล้ว นะครับไม่ค่อยมีใครอ่านนะก็ดูที่มีอะไรบ้าง โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะแฟบออกมานะครับก็จะมี3เล่มประมาณนี้ นะครับผมมาดูเครื่องดีกว่า แล้วก็สายชาร์จ ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะเป็นแบบคีบซึ่งผมชอบมากนะแบบนี้เอาจริงๆ ผมชอบเพราะว่ามันแบบค่อนข้างชัวร์นะคีบด้านข้างนะ โอเคสายชาร์จแบบเดิมให้มานี่ไม่ยาวสั้นๆ <laughs> น่ารักโอเคมีอะไรไหมไม่มีแล้วนะครับก็มาดูที่นาฬิกาเลยโอ้โห สวยนะเนี่ยยังงามอ่ะเดี๋ยวเรื่องinitial setup หรือว่าsetup ตอนแรกตอนซื้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีหนึ่งนะกันนะครับผมนะ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นอีกคลิปแยกเพราะว่านี่เดี๋ยวจะให้ดูสี อันนี้คือสี อย่างก่อนนะเมื่อกี้ สีอะไรนะ สี rich sand นะครับ rich sand นี่ประมาณนี้ ครับอันนี้มันก็ ให้เรา setting นะเดี๋ยว setting เดี๋ยวผมเซตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ นะประมาณนี้ แต่ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน นะครับ ขอบเรือนเนี่ยนะครับ เป็นสี เงินเงินเนาะออกเงินเงินนะครับซึ่งทำวัสดุทำมาจากสแตนเลสนะครับตัวนี้ stainless steel นะส่วน ฝาหลังนะก็จะเป็นแบบ พลาสติกนะเป็น composite พลาสติกนะครับเป็นพลาสติกผสมพวกคาร์บอนอะไรพวกนี้แหละเนาะแล้วก็มีนี่เซนเซอร์ heart rate นะครับยังเป็น น่าจะเป็นตัวเดิมอยู่นะครับเป็นของแบบวาเลนเซลเนาะเป็นตัวเดิมก็คือมี3ตัวมี3สีมีสีเขียวแล้วก็มีสีส้มนะไฟอ่ะ นะครับข้างหลังเขียนว่า Suunto 5 นะครับ Suunto 5 Suunto 5 Design and Made in Finland นะครับตัวนี้ทำในฟินแลนด์เด้ออย่างแจ๋ว นะครับมั่นใจได้นะงานประกอบเนียบเนียนมากนี่อันนี้เวลาชาร์จนะ ทำนี้แค่นี้ อย่างนี้ นะครับอันนี้คือการชาร์จนี่เห็นไหม สวยๆสวยๆให้ดู อ่ะแล้วก็จะมียี่ห้อนะครับ มีคำว่า Suunto เล็กๆตรงนี้ สวยนะผมว่า เป็นการออกแบบที่สวยเผลอๆแบบสวยกว่า9 Peak ด้วยมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะดูอ่ะผมถอดให้ดู ผมใส่อยู่ใน9 Peak เอานะ เดี๋ยวผมทำคลิปเปรียบเทียบกันชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เดี๋ยวให้ดูสีดูอะไรคร่าวๆก่อนนะประมาณนี้ นะ เบามากนะครับ ความรู้สึกเบามากนะ โอเค ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยผมตินิดนึง ก็คือตอนนี้เขาใช้เป็น พลาสติกอะนะครับ polyamide นะครับ เป็นพลาสติก แต่ว่าก็น่าจะเคลือบแข็งอะไรอยู่นะ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องการเป็นรอยนะครับ แต่ว่าคือเหมือนกับว่า ยังไงเราก็ติดกันรอยกันอยู่แล้วนะ ซื้อมาก็ควรไปติดนะครับกันรอย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พลาสติกนะ คือถ้าไม่ใช่ sapphire อ่ะ ผมก็แนะนำให้ไปติดกันรอยนะ ทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น mineral glass หรือว่าจะเป็นกระจก Gorilla Glass อะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้ติดดีกว่านะ เพราะว่ามันเกิดรอยง่ายนะ ส่วนอันเนี้ยเป็นพลาสติกยังไงก็น่าจะติดแต่ข้อดีคือมันจะเบานะ แล้วก็เหนียว เนี่ยรู้สึกเบามากนะครับ สายเป็นแบบ quick release นะครับ นี่นะ คร่าวๆอันนี้เดี๋ยวให้ดูสีนี้ก่อน ปุ่มก็เป็นพลาสติกธรรมดา เป็นปุ่มพลาสติกสีเดียวกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นสี rich sand นะ เทาๆ สวยอะ่ะ เฮ้ยสีนี้ก็สวย สวยไหม นี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสี rich sand นะแล้วก็ปุ่มเนี่ย ฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งไหน ฝั่งขวานะครับ มี 3 ปุ่มนะครับ ฝั่งซ้ายมี 2 ปุ่มเหมือนเดิมนะ เหมือนSuunto 5นะครับ ลักษณะการไม่มี touch screen นะครับ ก็คือใช้ปุ่มเป็นหลักนะครับ กด ปุ่มก็จะไม่มีแบบติ๊กติ๊กแต๊กแต๊กอะไรเหมือน Suunto 9นะ เป็นแบบ นิ่มๆ เหมือนทุกๆ ครั้งนะครับ เหมือนทุกๆ รุ่นที่ผ่านมานะครับ คร่าวๆไปก่อนแล้วกัน Welcome เหมือนจอจะสวยขึ้นด้วยหน่อยหนึ่งปะเนี่ย เดี๋ยวดู buckle ก่อนเนี่ยเห็นไหมชัดปะ ตรงนี้เป็นโลหะนะครับ โลหะดีๆเลยนะครับ แล้วก็ มี ยิงเลเซอร์คำว่า Suunto สวยมากนะผมงานเนียนมาก แล้วก็เป็นแบบหมุดนะครับ เหมือนรุ่นพี่เขา5นะ อันนี้นะครับ สวยไหมสวยนะผมว่านะอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะแกะให้ดูทุกสีเลยนะ เอามาดูกันชัดๆว่า สีไหนเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆจะได้เห็นนะ ผมจะให้ดูทีละสีเลย ครับผมตอนนี้นะครับก็ทุกสีแกะแล้วนะครับ ทุกสีตอนนี้อยู่ที่นี่หมดก็จะมีอยู่ 6 สีที่เป็น6 combination ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวดูไปทีละสีเนาะ อันนี้ที่ดูไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Rich Sand นะครับ Rich Sand ให้ดู ชัดๆนี่นะครับ Buckle จะเป็นสีเงินนะครับ กรอบสีเงินตัวเครื่องสีเทาอ่อนแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดเป็น buckle สี เงินเนาะอ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เหมือนกันนะ ตัวเรือนก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือน Rich Sand นี่ให้ดูนะครับ ก็คือเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ กับสีเทา เห็นไหม เหมือนกันไหม นะสีเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่าสายนะครับ อันนี้จะเป็นสาย multicolor นะ จะเป็นใสๆแล้วก็มีแบบ เขาเรียกว่าเม็ด bead หรือว่าอะไร เหมือนกับว่าเป็นวัสดุที่รีไซเคิลหรืออะไรแบบนี้นะครับ อยู่ฝังอยู่ข้างในนะ สวยนะ สายเนี้ยผมก็ว่าสวยนะอันเนี้ย นะอันนี้เขาเรียกว่าสี Rich Sand Multicolor นะครับนะนี่นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสายมันแบบนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสีที่แบบ เรียบๆนะครับ เรียบง่ายก็คือดำเงินนะครับ ตัวเครื่องสีดำนะ ดำหมดเลย ปุ่มก็ดำ นะครับ สายก็ดำสายซิลิโคนนี่ดีมากเลยนะ ความรู้สึกผมอะ เป็นสาย 22 มิลนะครับ แล้วก็ Quick Release เห็นไหมเห็นคำว่า 22 มิลไหม22 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หาซื้อสายมาเปลี่ยนได้ง่ายเนาะ 22 มิลมันเป็นสายไซส์ทั่วไปนะครับผม หาซื้อตาม ของแท้ของเถื่อน <laughs> แล้วแต่ นะ โอเค นี่นะ อันนี้สีดำกับเงินนะครับ วัสดุตรงนี้จะเป็นสแตนเลสหมดทุกตัวนะครับ ไม่มีวัสดุอื่นเนาะ นี่ จอไม่ได้เต็มนะครับ ก็จะมีขอบอยู่นิดนึงนะ แล้วก็มีคำว่า Suunto นี่สีดำโอเค ต่อไปเป็นสีเทา เฮ้ย สีนี้ผมว่าสวย สีเทานะครับ สีเทานี้นะครับเขาเรียกว่า Dark Heather นะครับ Dark สี Dark Heather เฮ้ย สวย สีนี้สวยนะครับ ตัวหน้าปัดจะเป็นสีแบบ ออก เหมือนสีไทเทเนียมนะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับตัว Rich Sand นะครับ นี่นะ คนละสีนะ มานี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆอ่ะ เห็นไหม สีตรงขอบตัวเรือนเนี่ยคนละสีนะนี่ นะครับสีเทาก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวเรือนก็จะเป็นสีเทา นะครับนี่ ไม่รู้ชัดเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็ แบต นะครับ อยู่ได้ 10 วันนะ ในโหมดนาฬิกาปกติ10 วันบวกๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ ส่วนที่เป็น GPS โหมดนะครับ ก็ใช้ได้แบบ 20 ชั่วโมง 40 ชั่วโมง แล้วก็ 100 ชั่วโมงนะครับ เราปรับได้นะ ว่าจะเอาแบบไหน อันนี้คือ GPS โหมดนะ ต่อมาก็นี่นะครับ อันนี้เรียกว่าสี Orca นะครับ Orca เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็จะเป็นเหมือนตัวนี้นะ เหมือน Dark Heather นะครับผม กรอบเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสีเดียวกันนะครับผมก็คือ เป็นสีรม นิดๆไม่ได้เป็นเงิน ไม่ได้เป็นเงินเลยนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนออกไทเทเนียมนิดๆเนาะให้ดูเทียบเหมือนเดิม เทียบ นะนี่นะ สีมันก็จะแบบเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็สายสีเหลืองมัสตาร์ดนะครับเขาเรียกว่าเหลือง ochre นะ ochre นี่นะครับให้ดูแล้วก็ตัวเรือนเป็นสีเทา เข้ากันดีนะอันนี้ก็สวยนะเหลืองเทาผมว่าสวยดีนะ เนี่ยโอ้โห เก๋ว่ะเก๋เก๋ว่ะ แจ่มเลยสวยทุกสีอะเอาจริงสีนี้ก็สวยเนาะ Dark Heather นะครับโอเคต่อมาสีสุดท้ายนะครับอันนี้ก็สวยเจ๋งเก๋กริบ นะครับสีเขียวนะเขียวเหนียวซับนะกำลังฮิตเลยนะเขียวแบบ iPhone ก็เขียวอะไรก็เขียวนะช่วงนี้นะฮิตฮิตนะ ให้ดูนะครับเป็นเขียวแบบเขียวเขาเรียกว่าอะไรเขียวขี้มาเหรอเขียวเข้มๆนะ สวยเลยนี่ ตัวเรือนสีเขียวนะครับส่วนหน้าปัดสีเข้มกว่าเพื่อนนะตรงกรอบหน้าปัดเนี่ยนะครับสี เข้มกว่านี้ด้วย นะครับดูสิเข้มกว่าไหม ผมรู้สึกว่ามันเท่ากันนะเท่ากันไหมหรือว่า มันดำกว่านิดนึงเพื่อนๆว่ามันสีเดียวกันไหมอะ ขนาดผมนั่งดูแบบอย่างเงี้ยผมยังดูยากเลยอะ เนี่ย นะครับเป็นสีแบบว่า ออกคล้ายๆไทเทเนียมนิดนึงนะครับผมเอาเดี๋ยว นี่นะครับอันนี้เรียกว่าสี Cave Green สี Cave Green นะครับ Cave แปลว่าถ้ำนะ ทำไมเป็นสีถ้ำก็ไม่รู้อ่ะนี่ให้ดูสรุปก็คือสี ตามนี้นะครับ ทุกเรือนอ่ะ เรียงสวยๆ เพื่อนๆชอบสีไหนกันนะครับอันนี้นะครับให้ดูก็จะเป็นสี Rich Sand นะครับ Rich Sand Multicolor นะครับสี Black นะครับก็คือสีดำแล้วก็สี Dark Heather สี Ochre นะครับแล้วก็สี Cave Green นะครับเพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกเลย นี่ ให้ดูนะอ๋ออันนี้เหมือนกันนะตรง buckle ก็เหมือนกันนะตัวไหนที่เรือนสีเงินนะตรงนี้สีเงิน buckle ตรงนี้ก็จะสีเงินตัวไหนที่เป็นสีเหมือนไทเทเนียมรมดำนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นสีแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมต่างกันนะ ก็จะเป็นสีเดียวกันไปนะแล้วแต่เราชอบนะแต่สวยทุกสีนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแบบละเอียดละเอียด อีกนิดนึงนะครับ สำหรับสี Cave Green มีใครอยากดูอะไรเป็นพิเศษนะครับอยากรู้อะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ถามไว้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำรีวิวอีกทีนึงเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ 10,000 ตอนนี้นะ 11,900 บาทนะโอเคผมเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับ Suunto 9 Peak หน่อยละกันนะครับอันนี้คือเป็น Suunto 9 Peak นะผมปิดแล้วผมปิดนาฬิกานะเดี๋ยวลองเทียบคร่าวๆว่าหน้าตาสีสันประมาณไหนใครคิดว่าไหนสวยกว่ากัน ดูอันนี้จะเรียบๆนะไม่มีคำว่า Suunto นะเพราะมันไปอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ 9 Peak นะครับก็เรียบหรูเหมือนกันนะ นี่ก็ดูดีมากนะ5เนี่ยคือ เพื่อนๆว่าไงอ่ะ <laughs> ไม่รู้สินะ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับผม แต่5นี่คือสวยอะสวยอะผมบอกเลยว่าสวยนะ ประมาณนี้ ดูสี เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ อยากดูสีไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากรู้อะไรเป็นพิเศษ อยากให้รีวิวส่วนไหนเป็นพิเศษนะ ก็เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับผมก็จะพยายามไปแบบ ทำในแง่มุมนั้นมาให้นะ จะได้แบบรู้กันว่า มันประมาณไหนน่าสนใจน่าซื้อแค่ไหนอะไร แต่ส่วนตัวผมอะผมว่ามันโอเคมากเลยนะ ด้วยฟังก์ชันนะครับ ด้วยราคานะ เป็นตัวที่แบบว่าเข้าถึงง่าย นอกจากนี้นะก็ฟังก์ชันเนี่ยก็ คล้ายๆ Peak คล้ายๆ9 Peak นะ ฟังก์ชันอะแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับผม ต่างกันนิดๆหน่อยๆมีบางอย่างด้วยซ้ำไปนะครับ ที่9 Peak ไม่มีให้แต่ว่า5 Peak มีให้นะครับ ก็จะเหมาะกับใครนะครับ ตอนแรกเขาเขียนไว้ว่าเหมาะกับคนที่แบบทำ activity ไม่ได้แบบจริงจังมากนักนะครับ หรือว่ามือใหม่ หรือว่าคนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วงการกีฬาแบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ หมายถึงว่า ต้องการแบตที่มันอึดขึ้นนะครับ กว่าพวกสมาร์ทวอชนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมการออกกำลังกายที่มันจริงจัง ซึ่งแบบ สมัยนี้ Suunto เขาแบบว่ามี Suunto Guide Suunto Plus อะไรเยอะแยะเลยนะ ที่แบบสามารถอัปเดตได้นะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า 5 เนี่ย มันไม่ได้เหมาะแค่ผู้เริ่มต้นนะ คนที่แบบว่าเป็นนักกีฬาจริงๆอ่ะ หรือว่าเป็นคนที่จริงจังทางด้านกีฬาเนี่ยก็คือใช้ได้เลยนะ ก็คือครบอ่ะ มีให้ทุกอย่างนะ GPS นะครับ เป็น GPS รุ่นใหม่ด้วย นะ เป็นชิปใหม่หมดแล้วเนาะ แล้วก็ มีวัด heart rate sensor VO2 max อะไรคือมีหมดเลยนะครับผม ก็คือปกตินะ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีในรีวิวนะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูสีสันพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย